สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยเครื่องแรงขับดีสุดๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic fd เครื่องยนต์ สองพัน อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ได้สีขาวด้วยภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำเงินนะคะ top สุดเลยค่ะคันนี้ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ แอร์เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ คันนี้ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยขับดีขับมันเครื่องแรงนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ สเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหลัง เครื่องยนต์ VTEC นะคะ ไฟก็เป็นไฟเหลี่ยมแล้วนะคะ สวยงามสุดๆเลยค่ะคันนี้ สภาพดีค่ะ body สวยนะ ประวัติดีก็จัดได้เต็มนะคะ ไม่มีประวัติอาจจะต้องใช้เงินออกรถ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทนะคะ ติดแบ็คลิสต์ดาวยาวไปเลยค่ะ ห้าหมื่น บาทนะคะ หาคนค้ำคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นเจ้าบ้านนะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเอง ได้รถสภาพสวยๆไปใช้นะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC สองพัน เบนซินนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ มีอะไรโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาทดลองขับได้เลยนะ คันนี้สภาพสวยจริงๆค่ะ น่าใช้เครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะ อยากได้รถสภาพสวยโทรมาค่ะ บ๊ายบายค่ะ